สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงเจริญเก้า แชนแนล อีกแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญด้วยนะครับ
สวัสดีครับลุงเจริญมาอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงเจริญก็จะไปตอนมาเริ่มต้นถ่ายที่ ใกล้ๆถึงไอ้ภูเขา ขุนน้ำนางนอนนะครับลุงเจริญกำลังจะไปเที่ยวขุนน้ำนางนอนนะครับ อันนี้ก็มาจากบ้านนะครับมาเริ่มถ่ายตรงที่ ใกล้ถึงนะครับทางเข้านะครับ ทางเข้าขุนน้ำนางนอนอันนี้ทางก็ลัดเลาะไปตามหมู่บ้านนะครับตามหมู่บ้านเนาะ แล้วก็ไปเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเริ่มเจริญแล้วนะครับ แต่ก่อนก็เจริญกว่านี้เนาะแต่ก่อนคืนกว่านี้เดี๋ยวนี้มันเงียบเหงาด้วย สถานการณ์ต่างๆนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนนะครับ ของใหม่ๆมันก็เก่าครับแต่ก่อนมันแต่ก่อนมันก็ใหม่ดีนะครับแต่ก่อนกำลังรุ่งเรืองนะครับ คนก็เยอะแยะ เดี๋ยวนี้ซบเซาด้วยเหตุผลหลายประการนะครับอันนี้ทางตรงไปก็ได้ครับแต่เขาให้เลี้ยวไปทางขวาครับ ทางตรงไปน่าจะเข้าคนละทางนะครับทางขวาก็คือทางเข้าที่ที่เด็กเข้าไปนะครับเด็ก เด็กไอ้ฟุตบอลทีมหมูป่าเนาะ ที่ว่าเข้าไปติดเขา ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับ อันนี้ก็ขับไป วันนี้ให้ลูกชายขับนะครับมาลูกชายมาด้วย ไปเรื่อยๆนะครับ ทางมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนที่กำลังพัฒนาอะไรดูมันก็รุ่งเรืองเจริญหูเจริญตาไปหมด แต่ว่ามันยุคใครยุคมัน เข้าทางหลักแล้วนะครับ ทางหลักในหมู่บ้าน เมื่อกี้มันลัดหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งมาเนาะ อันนั้นเขามีรถสองแถวบริการนะครับ รถสองแถวบริการไม่เก็บค่าโดยสารนะครับน่าจะเป็นอาสาสมัครเนาะ อาสาสมัครไม่เก็บค่าโดยสารก็แล้วแต่ แล้วแต่เขาจะ ผู้โดยสารเขาจะบริจาคนะครับตามศรัทธากำลัง เนาะ อันนี้มันก็ดีไปอย่างนะครับ บางคนก็ใส่ร้อยไปบางคนก็ใส่ยี่สิบก็แล้วแต่นะ แล้วแต่สถานะทางการเงินของแต่ละคนนะครับ บางคนก็ไม่ใส่มาหลายๆคนก็ใส่ไป ห้าสิบบาทอะไร แต่ลุงเจริญนั่งเข้าไปนั้นก็ใส่ไปยี่สิบบาทนะครับ สองคน มันก็ไม่ไกลเนาะ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ อ่านี่ถึงแล้วครับถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เออนี่รถเดี๋ยวเข้าที่ อันนี้ก็เลี้ยวเข้าที่จอดรถนะครับ รถโดยสารบริการสองแถวบริการก็จะจอดตรงนี้อันนี้ตรงไปไม่ได้ครับตรงไปถ้าทะลุผ่านไปนะ ถ้าจะเที่ยวก็ต้องจอดตรงนี้เข้าลานจอด อันนี้ค่าจอดรถก็ไม่แพงนะครับสามสิบบาทนะครับ โอเคนะครับพอถึงที่ลานจอด อ่านี่มาถึงแล้วนะครับ ค่าจอดรถก็สามสิบบาทนะครับ สามสิบบาท ก็ไม่แพงเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปกันอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่าไปดูที่ขายของก่อน อ่าเดินไปไหนกันลืมๆแล้วเนี่ย อ่านั่นลูกชายครับคนขับรถเสื้อเขียว เดินไป อ่ายังไม่มีอะไรขายของ ตัดสินใจยังไงดีต้องแวะกลับมาก่อนฮะ กลับมาก่อนนะครับถ่ายดูไกลๆนะครับขุนน้ำนางนอน นี่ป้ายป้ายนี่น่าลุงเจริญเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆนะครับพอดีมาธุระแถวนี้นะครับมาธุระแถวนี้ มาธุระที่อำเภอแม่สายก็เลยตัดสินใจแวะมาเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เข้าแถวไปขึ้นรถนะครับ เข้าแถวไปขึ้นรถ รถสองแถว ที่บริการอ๋อเมื่อกี้ลุงเจริญพูดรถตรงนี้นะครับที่ว่า แต่รถข้างนอกไม่แน่ใจเขาเก็บค่าโดยสารหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่เก็บนะครับเพราะเป็นการบริการของสถานที่ท่องเที่ยวเขานะครับ แต่ตรงนี้ไม่เก็บครับบริการฟรี นี่ป้ายอุทยานแห่งชาติ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะต้องอ่านช้าๆลุงเจริญก็หัวล้านนิดนึงต้องปิดแมสก่อนนะครับ เข้าไปนั่งใน อันนี้ต้องใช้เสียงบรรยายนะครับเพราะมันเสียงคนพูดเยอะจอแกแกแจเนาะ กลัวจะไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับลงรถละไม่ค่อยได้ถ่าย ละเอียดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาขุนน้ำนางนอน อันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับกล้องโทรศัพท์ถ่าย ไม่ใช่ไม่ใช่ GoPro ถ้า GoPro ก็น่าจะนิ่งกว่านี้ เดินสะดุดอะไร เดินผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่ อ่าเสื้อเขียวข้างหลังนั่นลูกชาย เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกบริการ มันเริ่มแน่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าเป็นต้นมาคนเริ่มแน่นทุกวัน ช่วงเช้ามันจะแน่นเป็นพักๆนะครับคนจะมาเป็นระยะระยะ มาสักพักก็กลับกันสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ไม่กว้างครับ เข้าไปดูลานข้างบนอันนี้ขึ้นไปดูลานข้างบนนะครับ อันนี้ ศาลเจ้าแม่ขุนน้ำนางนอนนะครับคนก็มาสักการะบูชา ขอโชคขอลาภขอความปลอดภัยนะครับตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นเนิน ข้าง ข้างบนมีเนินอีกชั้นหนึ่งนะครับมีเนินอีกชั้นหนึ่ง เป็นลานเป็นลานกว้างๆ นี่ก็เป็น ที่สักการะบูชาอีกแห่งหนึ่ง อันนี้เป็นลานมาถึงลานข้างบนแล้วนะครับ มาถึงลานข้างบนแล้ว เขาจะมีอะไรแสดงให้ดูนะครับ อันนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับ อันนี้คือ เป็นรูปนะครับรูปรูปภาพที่ว่า ตอนมาช่วยเหลือนะครับ มูลนิธิต่างๆกลุ่มช่วยเหลือต่างๆนะครับ เขาก็บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะครับ มันมีผู้เสียชีวิตนะครับที่ว่าคนมาช่วยเหลือเสียชีวิต นั่นก็คือ เขาสร้างหุ่นปั้นไว้นะครับหุ่นปั้น หุ่นปั้นหรืออนุสาวรีย์นะครับอนุสาวรีย์ก็เรียกได้นะครับ ครับนี่คือคนที่เสียชีวิตจากการช่วยเหลือนะครับ มาช่วยเหลือเด็กสิบสามคน ทีมหมูป่า ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีนะครับร่มรื่นดี สถานที่ก็กว้างขวางนะครับ ตรงนู้นมีอะไรครับ เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปดูหน่อย เดินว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 นกล้องไปก่อน เดินเข้าไปดูนะครับอ๋อเป็นอันนี้ก็คือเป็นภาพจำลองถ้ำนะครับเป็นอุโมงค์นะครับที่ว่าขุนน้ำนางนอนเนี่ยที่เด็กเข้าไปติดนะครับ เขามีบอกว่าทางแยกอะไรเนี่ย หาดพัทยาแล้วก็สามแยกนะครับ อันนี้พัทยาบีชนะครับพัทยาบีชนี่ก็คือน่าจะเป็นชายหาดนะครับตรงนั้นนะครับ ปกตินักท่องเที่ยวเขาก็เดินไปนะครับเดินเข้าไป แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นมันว่าฝนตกน้ำป่ามาปิดปิดทางออกนะครับ ก็เลยออกมาไม่ได้นะ อ๋อรูปถ้ำมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถจำลองให้เราดูได้นะครับ อ่านี่ออกมาก็ มาดูรูปนะครับมาดูรูป อ๋อนี่หน้าถ้ำแล้วครับเข้ามาประตูถ้ำแล้ว ถ้ำที่เข้าไปเด็กเข้าไปนะแต่เราก็จะลงไปดูกันนะครับลุงเจริญก็จะพาลงไปดู ตรงนั้นก็เป็นลึกนะครับลึก หน้าน้ำก็หน้าน้ำน่าจะเต็มนะครับน้ำน่าจะเต็ม อันนั้นมองดูคนข้างล่างเห็นตัวเล็กๆนะครับ อันนู้นเปิดไฟนะครับ แสงกระพริบกระพริบไฟมันไม่ได้กระพริบนะครับมันเป็นเพราะกล้องกล้อง โทรศัพท์นะครับ ที่จริงไฟมันก็สว่างธรรมดา อันนี้ก็เครื่องมืออุปกรณ์ที่เขาเข้าไปช่วยเหลือนะครับมีถังน้ำถังลมแล้วก็สายไฟลากเข้าไปถึงถึงข้างในเลยนะครับ อืม อันนี้เสื้อนะครับ เสื้อนักกีฬาทีมหมูป่านะครับนักฟุตบอล อ่านี่รูปของเด็ก เด็กทีมฟุตบอลทีมหมูป่านะครับ เขาก็จะมีประวัติให้เล่านะครับเหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ในนี้ หกสอง หกสาม หกสี่ ก็ผ่านไป สาม ปีนะครับ แป๊บเดียวก็ สาม ปีเรามาคิดดูเหมือนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไม่นานนะครับ อันนี้ก็ทางลงนะครับทางลง ทางลงน่าน่าจะถูกปรุงปรับปรุงขึ้นมานะครับเพื่อการท่องเที่ยว หรือว่าเขาทำไว้ตั้งนานแล้วน่าจะทำไว้ตั้งนานแล้วดูนะครับ ก่อนเหตุก่อนเกิดเหตุการณ์นะครับ อันนี้คนอยู่ข้างล่างนะมองตัวเล็กๆเนาะ มันเป็นเหวเป็นห้วยนะครับร่องห้วย น้ำน้ำหน้าน้ำน้ำมันจะไหลออกมาจากถ้ำนะครับ อันนี้ก็ประดับประดาไฟเพื่อความสว่างไสวเนาะ ไม่ต้องจุดเทียนเข้าไป ถ้าตอนที่เขายังไม่ได้ประดับประดาน่าจะมืดนะครับ เข้ามาก็ต้องเป็นนักผจญภัยก็ต้องใช้ไฟฉายเข้ามานะครับ ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เปิดให้เข้า แต่ก่อนหน้านั้นเป็นอย่างไรก็ไม่รู้เนาะ อืม น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ใหม่เขาเพิ่งพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็คงมีคนไปเที่ยวบ้าง แต่ต้องเป็นนักเที่ยวจริงๆ หรือว่าคนท้องถิ่นแถวนั้นนะครับ คนก็มา คนก็มาเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเยอะไม่มากก็ทยอยทยอยกันมานะครับ ไฟสว่างไสว ก็น่าสนุกนะครับ ถ้าเด็กๆคนหนุ่มๆมาเที่ยวก็น่าจะสนุกอยู่ ถ้าคนอายุเยอะก็เหนื่อย เดินก็ไม่ไหว นะชื่อถ้ำหลวงนะครับ ถ้ำหลวง ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เพราะไอ้ดอยนี้เป็นดอยเขาว่าดอยนางนอนนะ มันเหมือนรูปผู้หญิงนอนนะครับ มีรูปทรวงอก มีรูปปลายผม มีรูป อะไรเนี่ย เหมือน เหมือน เหมือนผู้หญิงนอนนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ถนนดูนะ เมื่อกี้ลุงเจริญก็ไม่ได้จอดถ่ายมาเนาะ เหมือนคนนอนหงายอะ นอนหงายสยายผมไปข้างปลาย มีรูปทรวงอกมีอะไรนะครับ เหมือน เหมือนผู้หญิงนอน เขาถึงว่าดอย ดอย น่าจะชื่อดอยนางนอนนะครับ ดอยนางนอนที่มีถ้ำ มีถ้ำตรงส่วนหัวเนาะ ส่วนหัวส่วนทรงผม เราดูตามรูปภาพนะ ตามที่เขาทำสารคดีทำอะไรขึ้นมาเนี่ย ลุงเจริญก็ไม่รู้ประวัติอะไรมากมาย นะ นี่เข้ามาตรงนี้ไฟก็สว่างขึ้นนิดนึงครับ โอเค นี่ใกล้จะออกจากถ้ำแล้ว สุดท้ายนี้ลุงเจริญก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตามนะ กด ซับสไครบ์ ให้ลุงเจริญนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญทำคลิปต่อไปนะครับ ลุงเจริญก็บอกว่าหัดหัดตัดต่อวิดีโอ หัดบรรยายนะ ชอบไปแนวนี้นะครับ แต่ก็ต้องพยายามศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดมากกว่านี้เนาะ นี่ก็สว่าง อันนี้สายที่เห็นอยู่นั่นคือสายไฟมั้งครับสายสายที่เขาไปช่วยเหลือนะครับเขาจะไม่เก็บกู้นะครับ ทิ้งเป็นอนุสรณ์ ลองดูฮะ ตอนนี้ลุงเจริญก็ขึ้นมาละใกล้ขึ้นมาละ ไปหลายคนครับ เห็นเขาบอกไม่ให้ถ่ายติดคนเยอะไม่ให้ติดหน้าคนเยอะ เราก็ต้องระวังระวัง ในมองขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ก็สว่างเพราะตรงนี้เป็นซอกเล็กๆนะครับ ส่องเข้าไป โอเคนะครับขอบคุณมากครับได้รับชมลุงเจริญ